ได้เรื่อยๆกิ่วงวงช้าง
โอเคค่ะ
อุทยานแห่งชาติ คลองลาน สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สามร้อยเก้าสิบ เมตร ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยว ตัวผมเองก็มาบ่อย แต่หลังๆไม่ได้ขึ้นมา วันนี้ก็มีโอกาสดีได้มากับรองอรัญญา มากับ พ่อค้าคหบดี และได้มาพบนักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพ คุยกันเมื่อครู่เห็นบอกมาบ่อยมาก ตั้งแต่ปีห้าสี่แล้ว อุทยานแห่งชาติคลองลาน น่ามาเที่ยว วันนี้อาจจะเสียดายนิดนึง ไม่ได้เห็นวิวน้ำตก จากตรงนี้เราจะเห็นวิวน้ำตก วันนี้วันนี้หมอกหนาเนาะ ถ้ามาช่วง อากาศเย็นๆ ก็ สนุกนะ เดินขึ้นมา ลองนับก้าวบันไดประมาณ สามสี่ร้อยกว่าก้าว ประมาณกิโลนิดๆ แต่ก็ คุ้ม นะ มาเที่ยวกัน ขอบคุณจ้า